ขอเจริญในธรรมกับชาวธรรมะออนไลน์ทุกท่าน วิถีชีวิตในโลกนี้เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้ ความผิดหวัง ความสมหวัง สิ่งที่ได้และสูญเสีย เต็มไปด้วยสิ่งที่คนรักเราและเกลียดชังเรา มีเยอะแยะมากมายในโลกนี้ ฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญว่า ถ้ามนุษย์คนไหนไม่ได้เรียนรู้ธรรมะ ไม่ได้เรียนรู้ธรรมชาติ ก็ไม่สามารถมีความรู้มีปัญญาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับวิถีชีวิต ทางโลกของเรา ในชีวิตแต่ละวัน แต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์เรื่องราว อย่างที่ผมได้บอกท่านไปแล้ว สุขทุกข์ คนรักคนชังผิดหวังสมหวังดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้เยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่มีปัญญาเรียนรู้ เข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นอะไร เราจะรับมือ เราจะแก้ไขกับสิ่งเหล่านี้เราก็แก้ไขไม่ถูก เราก็จะให้วิถีชีวิตแห่งความสุขทุกข์ หัวเราะร้องไห้เกลียดชังรัก รุมเร้าชีวิตเราให้หลงจมแช่อยู่กับเขา โดยที่ไม่รู้จะอะไร สิ่งไหนที่เข้ามาเป็นความสุขเราก็ดีใจ สิ่งไหนเป็นความทุกข์เข้ามาเราก็เสียใจ มีคนรักเราเราก็ปลื้ม มีคนเกลียดชังเราก็รู้สึกอึดอัดเร่าร้อน นี่คือวิถีชีวิตของมนุษย์โลกโลกทุกคน ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนคุณจะเป็นขอทานเศรษฐี มีความร่ำรวย มีชื่อเสียงยศอำนาจวาสนาแค่ไหน สิ่งเหล่านี้เขาก็ยังเป็นความจริงที่ลุมเร้าดวงจิตของเรา ลุมเร้าความรู้สึก ลุมเร้าใจเราให้มีความสุขทุกข์เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของแต่ละคน นี่คือเป็นสิ่งว่ามนุษย์เราเรียนรู้ความรู้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีโทเอก ที่จะเป็นด็อกเตอร์ แต่ไม่ได้เรียนรู้ความรู้ที่เข้าใจความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์เราเอง ที่เราจะรับมือเขาอย่างไรเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้กับชาวธรรมะออนไลน์ทุกคนได้รู้ว่า มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสำคัญอย่างยิ่งที่มนุษย์เราจะต้องมาเรียนรู้ความรู้ที่จะเข้าใจสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เราจะแก้ไข เราจะทำยังไงกับสิ่งอย่างนี้ ที่เราเกิดความทุกข์เราไม่ทุกข์มากกับเขา ที่เราไม่อึดอัดเร่าร้อน หรือเกิดความสุข เราก็ไม่หลงปลื้มกับความสุขของเรา ชีวิตเราจะมีความสมดุล มีความพอดี ที่จะทำให้ชีวิตเรามีสันติสุข และความร่มเย็นได้อย่างแท้จริง ก็ฝากให้ชาวธรรมะออนไลน์ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งสำคัญชีวิตของมนุษย์เราก็คือธรรมะ คือพระธรรม คือธรรมชาติที่ลุมเร้าจิตใจของมนุษย์ของเรานะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์ณทรงพจน์ทรงวุฒิ